เอ้ยไปเด้อพี่ไปแล้วเด้อ <laughs> เออ มันแล้วน่ะมันแล้วน่ะ
นี่ อ้าวยกเซ่รออะไรแล้ว นั่นแหละสวยมวย
ได้โอ้ไทยเลยเขาโดใส่อย่างนี้
นี่ดูการใส่เนี่ย
ถอดออกได้ ตียกหน้าหน่อยดิ มันต้องยกหน่อยวะ
ว้าวแจ๋ว ลูกตาลจะร่วงใส่หัวไหมเนี่ยพี่
ไม่ร่วงให้ร่วงไหมครับ
<laughs>
แล้วก็ล็อกไว้นี่ ร้อย
เวียวบ่ล่ะ ลูกตาลเน่า ตาลเน่า
หืม
ตาลเน่า
ตี
ว้า
ยกหน้าเหยียบได้ปะเหยียบหน่อย
ว โอ้พี่ขึ้นเลยอะ
โอ้ ฮะ
ไม่ขึ้นเลยอะ ว้าวแจ๋ว
เปลี่ยนครับ
กำลังชุลมุนวุ่นวายอ่าฮะ เฟี้ยเหมือนกันเนี่ย
10 ศอก 6,500 ครบชุดได้ทุกอย่างได้ยันโซ่เลยได้หัวแท็กด้วย พร้อมใช้
นี่ โซ่
ราคาเริ่มต้นนี่อยู่ที่ 5,000 กว่าเนาะ 5,300 5,400 ราคาเริ่มต้นแล้วแต่ความยาว ตีใส่รูไหนกันนะรูกลางหรือรูล่าง
ถ้าเอาลูกก็รูล่างก็ได้ มีดึงเนินอะไรไหมล่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนได้
เออ
แต่มันอยากก็จะคว่ำง่ายอยู่แล้ว รูล่าง
Very good. ไปไป เดินไป จะขึ้นไหมพี่เลยพี่การขึ้นอันเนี้ย ว้าวแจ๋ว แม่ ลงน้ำแล้ว แจ๋ว ลึกมากเลย เดี๋ยวล้อริมไปดีกว่า ตามเขาไม่ทันหรอก รถเขามันแรง มางี้ดิ แก้ว โคตรวิ่งอ่ะ วิ่งยิ่งกับฟาสเก้าอีกอ่ะ แก้ว เอ๊ เขาจะมาอุดน้ำอันบนนะ เขาบอกว่าเขาจะมาอุดน้ำ แล้วก็ต้องเดินตามมา นี่น้ำไหลพรวดพรวดพรวดเลย นี่ ทะเล เนี่ย ใครจะมาเล่นก็มานะคือทะเลดูน้ำนี่โอ้โหไหลพรวดพรวดพรวดเลย ไปไป เดินตามเขาไปกันอ๋อเขาอยู่ตรงนี้นี่หว่า แก้ว
เดี๋ยวอาต้า
สุดยอดเลย
น้ำบานเลย
ทะเลเลย
เดี๋ยวอุดน้ำก่อนเดี๋ยวต้องเปิดน้ำก่อน
นี่อุดน้ำอุดน้ำ
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอน้ำยุบสักนิดนึงแล้วค่อยลูบนะฮะ ไป น้ำโคตรเยอะเลยอ่ะ เอ้ยไปเด้อพี่ไปแล้วเด้อ เออ มันแล้วน่ะมันแล้วน่ะ ถือไปเฉยนะอย่าไปบีบแล้วอย่าไปอะไรนะ เอาเรื่องว่ะ เตือนต้าเพื่อน โอ้โหเพื่อนดูน้ำแทบยันเลย ฝนตกเมื่อคืน ได้ความเลยอ่ะ น้ำดีจริงๆ โอ้โห ไปเดี๋ยวผมเปิดน้ำก่อนเพื่อนๆก็ตอนนี้นะให้ ช่างตีเรากวนหน้าหน่อย มันมัฟที่แรกว่าจะไม่ย่ำแต่ผมย่ำไว้หลายล้วงแล้วแต่กวนหน้ามันเละๆหน่อยนะ เป็นโครงกระทิงแดงโครงอันเนี้ย ดูไม่ร้อนกันหรือไง อู้หนุกหนุก ชอบใจชอบใจโอ้
อ้าว
ขอเกาะกันดีๆนะเว้ยใครหล่นไปลูดเลยนะ ฮะ
เย็นน่ะเย็นอ่ะ
เย็นเหรอ
พี่ป้อมเย็นเนี่ยเย็นด้านล่างโคตรเย็นอ่ะลองดิ เฮ้ยควันเข้าเลยอ่ะ ไอ้ทางชมพูอะไรอ่ะปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยขึ้นมา
หือ ไอหยองเดือน
พ่อนี่กับป้อง
เละตะเปเลย ไม่ร้อนกันหรือไง ไม่ร้อนกันไง ก็เดี๋ยวค่อยๆปาดขอบข้างคันนาไปก่อนนะฮะเพื่อนๆ เดี๋ยวซ้ำอีกสักทีมันยังสูงริมนี้ วางมือนะ <laughs> จังตีเราโหดร้าย ให้เด็กไปเข้าร่มก่อนร้อน เอาแค่พอสนุกสนุก เมื่อคืนฝนมันตกมาโอ้โหน้ำขุดจัดเลย บาทละ สูงนะ น้ำยังเยอะอยู่เลยเพื่อนโอ้โหขนาดปล่อยหัวท้ายเนี่ย โอ้ดูช่างตี หมดไหมหมดแล้วหมดแล้ว <laughs> เหนียว นี่ปั๊มปั๊ม <laughs> เจ๊หัวนู้นหน่อยดิ น่าละ สายลุย สายลุย ตอนนี้ถึงที่ผมละ ต้องเก็บหญ้าขึ้น แหม <laughs> ปั๊มปั๊มโอ้ โอ้ย <laughs> โอ้โห หลายจัด ก็ตอนนี้ น้ำไหลไม่ทันนะเพื่อนๆก็เลยต้องดูดเอาของนาคดูดเลย มันคลองหัวนาท้ายนาไงมันสะดวกงี้แหละน้ำผมอะ เนี่ยเราก็ตั้งเครื่องเลยตั้งเป็นมาเฟียแล้วขวางถนนไปเลยไม่มีใครผ่านหรอกเส้นนี้ นี่ฮะสูดใส่นี่ไป มันก็จะไปลงคลองเส้นเดียวกันตรงนู้นนะฮะยังอันนี้ยังลูบไม่ได้เดี๋ยวรอก่อน ดินเริ่มโผล่เยอะแล้วเดี๋ยวรอน้ำไปสักนิดนึง เดี๋ยวผมก็ทำการลูบมัน อ่ะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราลูบเอาจริงแล้วนะฮะ นะครับ น้ำน้อยละ <laughs> จะเพิ่มวัน ปุ๋ย มาข้างกัน ว่าเละดีจังเลยฮะ ก็เดี๋ยวผมลูบเสร็จก็จะทิ้งไว้ประมาณ2 วันแล้วก็มาปักดำฮะ ดินฟูดดีจังเลยเพื่อนๆ หมักฟางไว้นะ นาผมมันค่อนข้างเรียบอยู่แล้วก็คือแบบ ไม่ต้องมา ปราบ เยอะไม่ต้องมากด ไอ้เนินเยอะ ก็คือแค่ลู่ๆวิ่งลู่ๆเรียงรอยไปเรื่อยๆเนี่ยแบบเนี้ยมันก็เงาวับแหละเพื่อน เพราะนาเรียบอยู่แล้ว เป็นเลนดีจังเลยอ่ะ คือสาเหตุที่ผมต้องทิ้งไว้แล้วก็ทิ้งไว้คือให้เลนมันนอนนะฮะคือถ้าเกิดเราลูบแล้ววันรุ่งขึ้นเราดำเลย ยเนี่ยมันเละ ข้าวเวลาดำมันจะไม่เป็นแถวแล้วมันจะต้องซ่อมเยอะเพราะว่า มันไหลไงเพื่อนเลนเป็นน้ำตมเลยไง เราต้องให้มันนอนหน่อย สุดซอยฮะตรงนี้ ไปครับ เอาให้สุด วนมาใส่สักทีหนึ่งปิ้นตรงนั้น เหนียวเพื่อนๆหัวนาเนี่ย เดี๋ยวก่อนมันลุ่มตรงนี้หน่อยหนึ่ง ดึงเลนมาระยะสั้นๆฮะ ลุ่มชายเนี่ย เนี่ยน้ำเยอะใช่ปะ แถวนี้มันสูงเดี๋ยวดึงมาใส่ชายนี้ ดินพูดดีจัง เราก็เทใส่ไป ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็ดึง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 มานี่แล้วก็วิ่งเรียงรอยให้รั่วก็เสร็จแล้วอันนี้แล้วก็รอดึงอันล่างอีก ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะก็ยังไงเดี๋ยวจบคลิปนี้เท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็น้ำก็ค่อยๆแห้งลงไปเรื่อยๆ โอ้ย ไปถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมผมเสมอมาเลยนะครับ อุตส่าห์ติดตามกันผมครับผม ไปแล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ ก็ อันบนนะฮะอันนี้อันเดียว16ไร่นะฮะ อันล่างอีก8ก็ เสร็จที่เรียบร้อยฮะเละเป้เลย เป็นตมเลย ก็พร้อมดำวันที่15ครับหมักเลนไว้2คืน อ่ะประมาณนี้ เราก็ยังคงขอดน้ำอยู่ โอ้ย ฝนทำเรื่องเลยเพื่อนๆ ไปแล้วครับ